โปรดทราบกรุงเทพในชานชาลาที่2ครับเป็นรถเร็วขบวนที่142ครับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีตั๋วเช็คการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านเข้าไปรอการโดยสารชานชาลาที่2ครับ ชานชาลาที่2ครับอีกสักครู่จะเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่142เที่ยวเวลา 18:41 น.ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านข้ามไปรอการโดยสารชานชาลาที่2ครับ ส่วนชานชาลาที่1จะเป็นรถด่วนดีเซลรางขบวนที่71ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับจะเข้าเทียบชานชาลาที่1นะครับรถด่วนดีเซลรางที่71ปลายทางสถานีอุบลราชธานีวันนี้จะเข้าเทียบชานชาลาที่1ครับ ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รถเร็วขบวนที่142จะเข้าเทียบในชานชาลาที่2ครับ